อย่าใจง่ายนะ ถ้าฟังแล้วเชื่อเลยแสดงเป็นคนใจง่าย จะต้องพิจารณาก่อน เพราะว่า บางครั้งเนี่ย คำพูด ที่พูดออกไปเนี่ย มันอาจจะไม่ตรงกับใจของโยม มันอาจจะ มีความ ขัดแย้ง ในจิตใจของเรา หรือคำพูดบางคำ ถูกใจ พอถูกใจโยมเชื่อทันทีเลย เขาเรียกภาษาวัยรุ่นเขาว่าอะไรใช่เลยแบบนี้ใช่เลย แต่โยมเลยวัยรุ่นมาหมดแล้ว อ่ะขออนุญาตนั่งสบายๆอายุมากแล้ว ฝืนสังขารตัวเอง เดี๋ยวสมองไม่แล่น ก็วันนี้ ถือโอกาสนี้เจริญพรสวัสดี ญาติโยมลูกศิษย์อาจารย์มา ทุกๆท่านโดยเฉพาะคุณหมอ ที่อยู่ใน ฐานะของผู้ที่สูญเสีย แต่เราทุกคนสูญเสียกันหมด เราสูญเสียสูญเสียอาจารย์ อาจารย์ที่ พวกเรารัก เคารพ นับถือ เพราะอะไรเพราะว่า ท่านเป็น ผู้ที่ ประสิทธิ์ประสาท ความรู้ ให้กับพวกเราเราทั้งหลายใน ฐานะลูกศิษย์ การสูญเสีย จากไป โดยที่ มีไม่มีวันกลับมาเนี่ยมันเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ เกินกว่าที่ พวกเราทั้งหลายนะ จะยอมรับได้ แต่ เราทั้งหลายต้องยอมรับ ต้องต้องยอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าจะเป็นการฝืนความรู้สึก อะไรก็แล้วแต่ แต่ความจริงก็คือความจริง สิ่งที่เกิดขึ้น กับพวกเราทั้งหลายนั้น เราต้องยอมรับมัน วันนี้ พวกเราทั้งหลาย ญาติโยมทุกๆท่าน มา มาเพื่ออาจารย์ มาเพื่อ แสดงความรักความอะไร ในตัวอาจารย์ที่ เคยมี สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับ พวกเรา ที่เรามาเพราะว่า มันมีความ ผูกพันในจิตใจของเรา มากมายหลายๆอย่าง มากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละบุคคลแต่ละท่าน แต่ทุกคนที่มาณที่นี้ ก็เพราะมีความผูกพันซึ่งกันและกัน มันเป็น โอกาสที่ดีที่พวกเราทั้งหลายนั้น จะแสดงความ กตัญญูกตเวทีตอบแทนท่าน ในฐานะ หลายๆอย่าง บางคนบางท่านก็ อยู่ในฐานะครอบครัว อย่างเช่นคุณหมอ บางคนบางท่านก็อยู่ในฐานะ เพื่อนสนิทมิตรสหายคน คนที่มีความคุ้นเคยเคารพนับถือกัน บางคนบางท่านก็ อยู่ในฐานะของระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์ แต่ทุกคนมาเพราะ ความรัก ในตัวอาจารย์ และ มาเพื่อแสดงความกตัญญู ในวาระโอกาส ที่อาจารย์จากเราไป ครบหนึ่งร้อยวัน อาจจะไม่ตรงทีเดียวแต่เราถือโอกาสนี้มาร่วมกัน เพื่อแสดงความอาลัยกับท่านอีกครั้งหนึ่ง นอกเหนือจากนั้น เราทั้งหลายก็ยังได้ ตั้งใจ ตั้งใจปฏิบัติในสิ่งที่ดีคือ เราทั้งหลายนั้น ได้ ร่วมกันไหว้พระ ทำวัดเย็นปฏิบัติสมาธิภาวนา แผ่กุศลผลบุญ ให้สถานที่แห่งนี้ ตลอดจนถึงดวงวิญญาณของอาจารย์มา สถานที่ทุกแห่ง เป็นสถานที่ ที่มี เทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาอยู่ การที่เราเข้ามาอาศัยในสถานที่แต่ละที่แต่ละแห่ง จะให้เป็นสิริมงคลเกิดขึ้นกับตัวเรา หรือจะให้เราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขได้ ต้องอาศัยคุณธรรมที่เรามีอยู่ด้วย การที่ เราทำวัดสวดมนต์ แผ่เมตตาให้กับเทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนถึง สรรพสัตว์สัมภเวสีทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในบริเวณสถานที่ เขาได้รับส่วนกุศลผลบุญจากเราเขาก็อนุโมทนาบุญ จากเรา เขาก็จะ ช่วยเหลือ พร้อมที่จะทำให้เรานั้นอยู่ร่มเย็นเป็นสุข โดยที่ว่า ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองเราในฐานะที่เรา เป็นคนดีมีน้ำใจแผ่กุศลผลบุญให้เขา เรามากันวันนี้เพราะเรารำลึกนึกถึง หลายๆอย่าง อย่างแรกก็คือ นึกถึงความดี ที่ท่านให้ มั่นใจว่า อาจารย์มา ต้องมีความดี กับทุกๆคนณสถานที่แห่งนี้ ทั้งที่มาและที่ ไม่ได้มา จะมีความดี ต่อ แต่ละบุคคล มากน้อยแค่ไหนอย่างไร ก็อาจจะขึ้นอยู่กับความใกล้ชิด หรือสถานการณ์ แต่สรุปแล้ว ก็ท่าน ดีกับพวกเราทุกคน ดีมากดีน้อยก็ขึ้นอีกเรื่องหนึ่ง เรามาที่นี่วันนี้เวลานี้ก็เพราะเรานึกถึงความดีที่ท่านให้ ต่อมาก็คือ ระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์ มันย่อมมีความรักความผูกพัน นึกถึงความรักที่ท่านมี ความรัก ระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์ ย่อมแน่นอนว่าอาจารย์ย่อมไม่นำพาลูกศิษย์ไปในทางที่ไม่ดี หรือ สอนในสิ่งที่ไม่ดี ครูบาอาจารย์ใครที่เคยเป็นครูบาอาจารย์ จะมีจิตใต้สำนึก ว่าจะหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกศิษย์ อาตมานี่ เป็นครู สอนพระเณรมาตั้งแต่ อายุสิบเจ็ด สอบได้ปริญญาธรรมสามประโยค หลวงพ่อยัดเยียดให้เป็นครู ให้เป็นครูสอนหนังสือ มันมีรุ่นน้องตามมา ถ้าเราเป็นรุ่นพี่ก็รุ่นน้องเข้ามาเรียนเราก็ต้องทำหน้าที่ เรียนแล้วต้องรู้ รู้แล้วต้องสอน สอนแล้วต้องสอนให้ดี เป็นครูตั้งแต่เป็นเณรอายุสิบเจ็ดปี โยมรู้ไหมว่า อาตมาเป็นครูได้เงินเดือนเท่าไหร่ตอนนั้น สอน นักธรรม ชั้นตรีชั้นโทชั้นเอก ได้เงินเดือนเดือนละ ยี่สิบบาท เมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เดือนละยี่สิบบาท แล้วก็สอนบาลีอีก สอนบาลีอีก ได้เดือนละ แปดสิบบาท ตลอด สรุปแล้วก็เดือนละหนึ่งร้อยบาท แต่หนึ่งร้อยบาทตอนนั้นมันมีค่านะ ไม่รู้ว่าอาตมาเป็นเณรอาตมา อยู่ในฐานะของเกิดมาในฐานะของ ครอบครัวที่ลำบากว่ายังไง เห็นค่าของเงินหนึ่งร้อย ตั้งหน้าตั้งตาสอน แล้วก็ในความรู้สึกนั่นก็คือ พยายามสอน ให้นักเรียนเข้าใจ สอนให้นักเรียนเข้าใจได้มากที่สุด ถ้านักเรียน ไม่เข้าใจก็ถือว่าหน้าที่ของครูนั้นผิดพลาด สอนนักเรียน ไม่เข้าใจ ในความรู้สึกของความเป็นครูนะอาตมาก็คิดถึงอาจารย์มา ก็ถือว่าความรักที่มีให้กับศิษยานุศิษย์หรือ ความผูกพันที่มีต่อ มิตรสหายคนใกล้ชิด มันก็ต้อง เป็นไปโดยตามธรรมชาติ คือ สอนลูกศิษย์ให้รู้ สอนลูกศิษย์ ให้ทำได้ สอนลูกศิษย์ให้เข้าใจ เพื่อ จะเป็นครูของคนต่อไป ถ้าลูกศิษย์ไม่เข้าใจ ก็ไม่สามารถจะเป็นครูสอนใครได้ ใช่ไหม แต่ถ้าเข้าใจนะ เขาจะเป็นครูสอนคนรุ่นหลังต่อไปได้ ความรักที่ท่านมี ความดี ที่ท่าน ได้กระทำ นึกถึงคุณธรรมที่ท่านได้บำเพ็ญ นึกถึงความร่มเย็น ที่ท่านเคยมีให้แก่ตัวเรา การรำลึกนึกถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้ต่อครูบาอาจารย์ที่ ประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้กับพวกเรานะมันเป็นเครื่องหมายของ คนดี เป็นเครื่องหมายของคนดีท่านกล่าวว่า เป็นคนมีความกตัญญูกตเวที ความกตัญญูนั้น เป็นพื้นฐานของคนดี คนเราถ้า ไม่มีความกตัญญู ต่อให้ จะได้รับการ ยกย่องสรรเสริญมากน้อยแค่ไหน ว่าเป็นคนดี ก็ยังไม่ใช่คนดีที่แท้จริง คนดีที่แท้จริงต้องมีความกตัญญูกตเวที เพราะความกตัญญูเป็นพื้นฐานของคนดี ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระพุทธเจ้าของเรานั้น ได้กล่าวไว้ บอกว่านิมิตตังสาธุโรปานังกตัญญูกตเวที ซึ่งแปลว่า รู้คุณ ที่ท่านได้เกื้อกูล ช่วยเหลือแก่เรามาก่อน แล้วตอบแทนท่าน ตามสมควรเท่าที่เราสามารถ จะกระทำได้ นี่คือ คนที่มีความกตัญญู โดยเฉพาะบิดามารดาหรือพ่อแม่ พ่อแม่เนี่ย เป็นบุคคลที่เราจะต้อง กตัญญูเป็นอันดับแรก เพราะอะไร เพราะ ชีวิตเราเนี่ย เราได้มาจากพ่อจากแม่ ถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ เราจะหาชีวิต หาจิตวิญญาณ หาเลือดเนื้อมาจากไหน พ่อกับแม่เป็นผู้ให้ชีวิต <coughs> ให้เลือดเนื้อให้จิตวิญญาณแก่ตัวเรามา จะทุกข์ยากลำบากแค่ไหน เราต้องยอมรับ ว่า สองท่านนี้คือผู้ที่ ให้ชีวิตแก่เรามา คนที่เราควรจะกระทำความกตัญญูกตเวทีต่อ คนแรก หรือ คณะแรกกลุ่มแรกก็คือพ่อกับแม่ คนอื่นมาทีหลัง พ่อแม่ต้องมาก่อน พ่อแม่ทุกข์ยากลำบาก คนที่เราควรช่วยเหลือ ก็คือ พ่อแม่ ท่านจะลำบากแค่ไหน เราจะต้อง ช่วยเหลือท่าน ท่านจะผิดพลาด ทำหน้าที่บกพร่องอย่างไร เราต้องให้อภัย เราต้องย้อนกลับรำลึกนึกถึง ไปเมื่อตอนเรา เป็นเด็กน้อย ที่คลอดออกจากท้องของแม่มา เรา ได้รับการอุ้มชูเลี้ยงดู จากพ่อกับแม่ ถามว่า ท่านรักเรามากแค่ไหน ท่านทนุถนอมเรามากแค่ไหน ท่านยอมอดยอมเจ็บ ยอมทน ยอมทุกอย่างเพื่อลูก
มาได้แล้วเราบอก
นะ ไม่ใช่นะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปัณณรโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวัน
ตราย
โย สุขี ที ขายุโกภวะอภิวาทนาสิ ริสเนจังวุธา
ปจาย
ยิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวัน
โน
สุขัง ภา ลังรัตนาตยานุภาเวนะรัตน ตยเตจะสาธุขโรคพยาเวลาโสกาสันตุจุปัทวาอเนกาอัน
ตราย
ยาภิวินาสันตุอเสสโตชยสิทธิธ
นัง
ลาภังโสทีภะกยังสุขังพลังสิริอา
ยุจวัน
โนจะโภคังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุ
จะชี
วสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุ พุทธา
นุภา
เวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพ
พมัง
คลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา
นุภา
เวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพ
พมัง
คลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต อาลาภะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวัน
ตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ